สภานิติบัญญัติแห่งชาติของเกาหลีใต้ มีมติเห็นชอบในการประชุมแก้ไขเนื้อหาของกฎหมาย สิทธิพลเมืองและการบริหารจัดการรัฐกิจ ว่าด้วยการปรับการแก้ไขระบบการนับอายุของประชากรภายในประเทศ เพื่อให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น โดยกฎหมายฉบับใหม่ดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในระหว่างนี้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันปรับปรุงระบบเอกสาร ทั้งแบบที่เป็นลายลักษณ์อักษรและแบบอิเล็กทรอนิกส์ ขณะที่พรรคแกนนำรัฐบาลชุดปัจจุบันของเกาหลีใต้ก็ออกมาเปิดเผยว่าการปรับปรุงกฎหมายดังกล่าวได้รับความสนับสนุนเป็นอย่างดีจากฝ่ายค้านด้วย ซึ่งจะเป็นการยุติกระบวนการที่ไม่จำเป็นในทางกฎหมาย โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานทะเบียนราษฎร์และลดความสับสนหรือการถกเถียงทางสังคมและวัฒนธรรมเกี่ยวกับอายุของชาวเกาหลีใต้ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาระบบดั้งเดิมที่นิยมใช้ คือการที่ทารกที่มีอายุหนึ่งขวบ ตั้งแต่ลืมตาดูโลก และเพิ่มอีกหนึ่งปีในทุกวันที่หนึ่งมกราคมของแต่ละปี ซึ่งการแก้ไขระบบการนับอายุให้มีความเป็นสากลที่มีการนับอายุเพิ่มขึ้นหนึ่งปีในทุกวันครบรอบวันเกิดของตัวเอง หมายความว่าในอนาคต ชาวเกาหลีจะมีอายุลดลงหรือเด็กขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนั่นเอง